เขายอมา
ไปแล้ว
ไปแล้วไปแล้วโอ้ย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  ดีค่ะ
สวัสดีครับพี่น้องครับพามนุษย์ป่าที่มา Sukhothai พี่น้อง มาหามันนี่น้ำเต็มแล้วพี่น้อง
เต็มคลองเลย
มันเปิดประตูระบายน้ำพี่น้อง น้ำเต็มเลยครับแต่ว่าน้ำมันไม่แม่นน้ำแดงอะนะบ่ในน้ำแดงพี่น้องเพราะว่าคลองแถวบ้านน้ำยังบ่ได้มาเลย อ้ายป่าไปไหนพี่น้อง โดดพี่น้องโดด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 
มาแล้วมาแล้วมาแล้วอุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยอ้าวไปวาด
ตายว่าพี่น้องเลย ไปทอดเกลือป่ะพี่น้อง เนี่ย
โอ้โดดไปแล้ว โดดอีกแล้ว หมด
เบิดเลยพี่น้องเอ้ย
ยืนตรงนี้ก็ได้
ฮะ
ยืนตรงนี้ก็ได้ เอาที่ถนัดเลยยืนตรงไหนก็ได้ ดึงแล้ว โอ้ยไปแต่ปลายบาท
ไปไปพี่น้อง
โดนขวาดเลยวะ
ตัวมันกับบ่หน่อยพี่น้องตัวใหญ่อยู่ ตัวบ่หน่อยเลยครับเนี่ย
โอ้โหเลย
ตัวเบลอเลยพี่น้อง ไปคือบือออกไปแล้ว ปลาสังขวาเลย
เป็นแต่ปลาสับพวาดเลย ดึงแล้ว
ขึ้นแล้ว แล้วขึ้นแล้วแล้ว
นี่
ทั้งหินทั้งปลาเนาะมาทำกัน
<laughs>
ผมว่าสิไปลงหม่องใดพี่น้องว่าคลองนี่น้ำมาผมไม่เคยเขามายกพี่น้องมียกแต่ส่งน้ำแรงอะนะ ผมบ่ฮู้ว่ามันหม่องใดปลาที่ดีบ่ดีพี่น้องไปลองวัดเอาเรื่อยๆครับ ปกติหม่องก็ย้ายไปเรื่อย แล้วปลาคลองนี่มันตรงง่ามกับปลาสอย ก่อนกินก่อนยัง ก็ฝากไว้นะพี่น้องครับใครอยากได้ย่อพี่น้องย่อดำย่อขาวกระโปรงยงย่อครับกองแกงอลูมิเนียมก็ทักเข้ามาได้พี่น้อง เลยเป็นพี่น้องฟังเล่าครับอยากได้ย่อได้ยังก็ทักเข้ามาสอบถามได้มีบริการจัดส่งคือกันครับพี่น้อง พอดีเพิ่นฉีดยายุ่งขาพี่น้อง เหม็นยาครับตอนนี้
อุตส่าห์หนีมาแล้ว นี่
คิดจังซี่ให้พี่น้อง จะเป็นกลุ่มเป็นสีพอพวกนี้ลุ้นกันนะ
นั่นเด้ ไฟแปด
แปด
ไม่มีแต่ก้อนหินอะไร
ถัดมาเนี่ยค่ะมันถัดมา ตรงนี้มันเป็นแอ่ง ผมว่าไง
มันบะเรียบมันตรงนี้มันเป็นโขดตรงนี้เป็นเอง นี่
มาทีละตัวพี่น้องเอ้ย
นี่ก็ไม่ติด <laughs>
นี่ ดูปลา
ดึงแล้วดึงแล้ว
โต
อ้าว โอ้ยต้องรุ่นนี้ไหม เอา
บ่ผ่านเกณฑ์
หลวงเลย
ค่อยๆจอบเอาพี่น้องยกเร็วบ่ได้ครับ ว่าต้องดักเอาจักข้าวครับ เป็นโขดนะเนี่ย ยอดไกลๆก็บ่ได้
ถึง
สองพี่น้อง ไม่ปากแง่งมาเลยพวกนี้
มันไม่มองปลาขยง <laughs> ปลาขยงมันก็อยู่เป็นหมองๆนะ นั่น ปลาบนบักนี่นั่น เขายอมา
ไปแล้วโอ้
เออไปแล้วไปแล้วโอ้ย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 
ไปพี่น้องเอา
เอ้า เปลี่ยนยอใหม่ไป ไป <laughs> เปลี่ยนยอมาใหม่ไป
ย่อกับเตรียมไม่พี่น้องเดี๋ยวย่อไม่
เรื่องวัด เปลี่ยนยอใหม่ไป
ว่างบดีมันขาสีเกเดอยู่
โอ้
เป็นโขดครับไปยังติดอยู่พี่น้องยังใครใครอยู่ โอ้เห็นยาพี่น้องเลย
โอ้ ลมตะปิง ตอนแรกเห็นอยู่ตรงนู้นคิดว่าจะไปแล้วกลับมาตรงนี้อีก
ติดละติดละติดละ บ่ได้เป็นฟูงในยังสีกับไข่ครับผม
<laughs> ขากระสีเกเรอยู่ หนึ่งสอง
สอง ของตามธรรมชาติพี่น้องเอ้ยได้ซ้ำนี่ก็ถือว่าดีอะพี่น้อง
อ๋อติด
บ่เรียบเลยพี่น้องว่างบ่ ขาสี่เอเดอยู่เนี่ย
ลองเอียงไปทางนู้นเลยได้ปะสีคือกันเนี่ย
เป็นแอง
ตรงนี้มันเป็นโขดอะตรงนั้นมันเป็นแอ่ง มันต้องขยับไปอยู่นู่นวางลงแอ่งพอดี
อีกตัวพี่น้องรอบนี้ ถึงแล้วโอ้ไปแล้วไปเลย
ดึงเอ้ยไปเลย เหลือตัวเดียว
น้ำ ได้อยู่
มาแล้วหนึ่งกิ่งก็ลงก็ลงไปแล้วมี <laughs>
หนักจริงพี่น้องเลย
เมื่อไหร่จะเสร็จ
ตึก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 ตัวเดียว
นั่นดิสอง สามสี่ <laughs> โอ้
สี่
พ่อเป็นยอปะ
เปลี่ยนย่อกันพี่น้องเปลี่ยนย่อกัน
จะได้ปลาไหม เอายอมาเปลี่ยนเลย ไหนน้องนี่ก็เปลี่ยนแล้ว
ตึกเลยพี่น้อง นี
นั่นนั่นนั่น
่
มานมานมานยอไหม
โยไม้พี่น้อง <laughs> มองยานเฮียละบาดนี้7 ศอก2 เซนครึ่ง N20 ครับย่อไม้พี่น้อง เปลี่ยนนะครับ ยืนอยู่มองมันก็ใส่ย่อไม้ได้พี่น้อง แต่ว่าหันไป ลุย มองไม่ไม้ครับเสียดายย่อนะพี่น้อง ใส่ย่อเก่าย่อขาดไปครับ ตึกตึกตึกพี่น้องตึกแล้วตึกแล้วโอ้
โอ้ไปแล้วโอ้ย
ย
เกือบ สองนี่สองตัวนี้เกือบมาได้ <laughs>
ตึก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 อยู่นะ
ไปซะละตัวหนึ่ง
มันพัดหินมาพี่น้องเลย ไม่เลยพี่น้อง เอา
นั่นดิ
นี่มา
<laughs> ใส่ลูกนุ่น
มันตึกตึกอยู่น้อง ใส่ลูกนุ่น โอ้มันบ่มีแห้งสิบอกมัน ลิ้นชายไปพี่น้องมันเหม็นยานะ
เมื่อไหร่จะไปกันทักทีนะ
มาถึงจังว่าเพิ่นฉีดยาเขาพอดีพี่น้อง ยกไปก็งุ้มหัวมันหัวไปข้างในก็สิติดคือกันล่ะพี่น้องจังซี่เข้าไปข้างในนี่ มันได้กลางย่ออยู่นี่ก็เลยเอาอยู่นี่ไปซะมันก็พอได้เรื่อยเรื่อยๆอยู่ครับอาจสิบ่ได้เป็นฝูง ทีละ10 20ตัวจังซี่ก็บ่เป็นหยังครับเพราะมันติดเรื่อยๆจังซี่นะ หรือบางทีเข้าไปข้างในอาจสิบ่ติดก็ได้ <laughs> สิติดดีกว่านี้ก็ได้พี่น้องเอ้ย เอาแน่เอานอนบ่ได้ครับ
มาแล้วหนึ่ง
นี่
อ้าว ปลาสังขเวช หายไปแป๊บหนึ่งมาอีกอะ
สังขวาสเลยวะ
<laughs> หายไปคราวนึงกลับมาอีกอะ
มันหลายอีหลีพี่น้องข้อนี้สังขวาสครับ
ก็แม่นยออันนี้ขามันไหลออกมาปะเนี่ย
บ่ สูบเข้าไปได้
เนี่ยมาแล้วหนึ่ง ตัวโตดีอะ
ติดดีพี่น้องปลาคูน้ำ
โดดแล้วหนึ่ง
หนึ่งตัว
หนึ่งตัวนี่แหละ
โดดอ้อมย่อพี่น้อง
ตัวเดียวโดดหลายเทื่อ
รุ่นแบบนี้พี่น้องมันนี่รุ่นเจละตัวนี่ละ
ทีละตัวสองตัวนี่แหละ หูดูฝูงนก นกเอียงนกเอียง
โดดบ่รอบนี้
นี่ไง <laughs> โดดเยอะ
ไปแล้ว
โอ้โดดแล้วหนึ่ง
ตัวเดียว
สองสาม <laughs>
งูไปก่อนเลย
ไม่รอเพื่อนรอฝูงเลย นั่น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  คือมาทีละตัวซะแล้วล่ะ
เอ้ยผลงานมันนี่พี่น้องเลย เดี๋ยวพอทราบตัวแล้วเนี่ย
เกินเกิน
หนีปลาไปพี่น้องมองแรกๆมันก็ติดอยู่พี่น้องคิดว่าข้างในมันสิติดนะครับก็เลย ลองเขาไปเบิ่งครับเงียบกิ๊บเลย ใครได้ว่าตัวปลามันใหญ่ใช่พี่น้อง ก็พอได้ปิ่งเป็นปิ่งนึงแล้วครับมันนี่ น้ำก็เริ่มจะมาแล้วพี่น้องเริ่มสิมาเต็มทีตอนเมื่อใดแล้วครับ แต่พอได้ซ้ำนี้พี่น้อง เดี๋ยวพอคลิปหน้าครับจะได้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กำลังใจให้ครับโชคดีทุกผู้ทุกคนครับผม